สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดินที่ YouTube ช่อง Pacharapapon นะครับ พระสังซนไหมคุณผู้ชมเนี่ย จะชวนพวกเราไปแว้นซะแล้วคุณผู้ชมเตรียมที่จะบิดแล้วไม่รู้จะแว้นไปไกลขนาดไหนนะเพราะว่าครั้งนี้เขากลับมาเตรียมที่จะแว้นมาโกยเรตติ้งสู้ในช่วงโควิดนะครับจริงๆภาพนี้เอามาให้ดูเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าไวจริงๆนะครับผ่านมาสามปีแล้วลงไว้เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับพระสังหรือว่าน้องม่อนสุรศักดิ์ สุวรรณวงษ์เนี่ยแหมแหมพร้อมที่จะบิดแล้วนะก็เขียนแคปชั่นเอาไว้งี้ครับบอกว่าไปแว้นกับพี่สังไหมอีอีสังข์ทองพระสังจอมซนนะเออหลายคนบอกซนจริงๆเลยซึ่งมันก็เข้ากับ character ของพระสังในเรื่องด้วยนะครับคุณผู้ชมทีนี้ครับอย่างที่เราทราบกันบางคนอาจจะยังไม่ทราบสังข์ทองก็จะถูกกลับมา rerun นะครับจริงๆจะถูกนำมา rerun ตั้งแต่เมื่อปีหกสามละนะครับช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยเดือนเมษายนนะแต่ว่าหลายคนก็ไปคัดค้านนะไปส่งเสียงบอกว่ามันไวไปหรือเปล่าเพิ่งจบไปเมื่อปีหกสองเองเอาหกสามดูอีกรอบแล้วมันยาวมากนะครับซึ่งซึ่งตอนนั้นด้วยสถานการณ์โควิดเราอาจจะยังมองภาพแบบยาวๆไม่ออกเหมือนกันอ่ะก็เลยมีการเปลี่ยนมาเป็นแก้วหน้าม้าแต่ว่ารอบนี้ครับคุณผู้ชมปีหกสี่ละก็ถือว่าถ้านับจากตอนที่จบเนี่ยมันปีหกสองใช่ไหมหกสาม หกสี่ประมาณสองปีกว่าละเพราะฉะนั้นทางค่ายสามเศียรก็เลยตัดสินใจเอาสังข์ทองนี่แหละกลับมารีรันนะครับรวมหนึ่งร้อยสิบตอนนะครับจากครั้งแรกที่ออกอากาศไม่รู้ว่าจะมีการตัดบ้างแต่เชื่อว่าอาจอาจจะอาจจะมีการอาจจะมีการตัดแหละนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเริ่มวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสิ้นเดือนพอดีนะก็ดูกันไปยาวๆครับซึ่งจากการวิเคราะห์เนี่ยเท่าที่ดูแล้วดินมองว่าสังข์ทองเนี่ยน่าจะถูกนำมารีรันยาวๆเลยนะยาวๆข้ามปีพิกุลทองนี่คือพักเลยครับจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วย คือถ้ามองหน้าวันนี้เลยอ่ะ ประเมินภาพแบบยาวๆไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมไม่ได้เลย ประเมินภาพแบบยาวๆไม่ได้เพราะเรามองไม่เห็นความชัดเจนไม่เห็น จุดสิ้นสุดของมันจริงๆณวันนี้สถานการณ์ยังยังวิกฤตอยู่วิกฤตมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็หนึ่งร้อยสิบตอนครับคุณผู้ชมคาดว่าดูยาวๆกันข้ามปีแน่นอนครับสำหรับสังข์ทองอันนี้จากการประเมินดูแล้วเพราะว่าต้องควบคู่ไปกับสถานการณ์โควิดในเวลานี้ด้วยคุณผู้ชมดูแลตัวเองด้วยนะขอให้ทุกคนปลอดภัยจริงๆครับแล้วก็จริงๆเราไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอะไรมากมายจากทางค่ายเหมือนครั้งก่อนๆนะครับแต่ว่าครั้งนี้ออกมาในรูปแบบของการขับเสภาผ่านตัวอย่างของสังข์ทองนะครับโดยนิดว่าไพเราะมากเลยนะอ่ะเขาบอกงี้ครับขออ่านขออ่านธรรมดานะเขาบอกว่าในยามที่บ้านเมืองต้องเคืองเข็นช่างเยือกเย็นว้าเหวระเหระหนขอความหวังเรื่องรองส่องทุกคนได้ผ่านพ้นเรื่องร้ายไปด้วยกันสามเศียรจึงพระจงส่งความสุขด้วยสังข์ทองแสนสนุกสุขเสกสรร โลกแห่งจินตนาการนั้นงามพันข้ามผ่านวันเลวร้ายใจรื่นรมดินว่าไพเราะดีนะครับแล้วมันดูแบบ เชื่อมดูแบบสละสลวยดีนะครับนะอ่ะก็จริงๆสังข์ทองรองจากแก้วหน้าหมอแก้วหน้าม้าแก้วหน้าม้าไม่ใช่แก้วหน้าโมเนาะแก้วหน้าม้าครับถ้าพูดถึงเรื่องของเรตติ้งความนิยมนะแก้วหน้าม้านี่คืออันดับหนึ่งแล้วดูเรื่องเรตติ้งนะครับสังข์ทองนี่ก็มาแบบอันดับสองเลย เรตติ้งแบบ เฉลี่ยรวมๆนะเคยไปสูงสุดก็อุ้ยแปด แปดกว่าเลยนะอ่าสำหรับสังข์ทองนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้จริงๆดินคงไม่ได้มีแง่มุมอะไรมากมายนะเกี่ยวกับสังข์ทองแต่ก็อยากจะให้รอติดตามนะครับในเรื่องราวต่างๆของจักรวาลสามเศียรแล้วก็กับช่วงใหม่ช่วงละครไทยด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่นิดนึงนะครับนี่เป็นภาพล่าสุดนะครับเอามาให้ดูกันก่อนที่จะไปดูสังข์ทองนี่เป็นภาพของน้องม่อนนะครับน้องม่อนสุรศักดิ์ สุวรรณวงษ์พระสังของเราพระสังจอมซนคุณผู้ชมนะก็เป็นภาพล่าสุดที่ถ่าย ยืนอยู่นะครับแล้วด้านหลังก็เป็นรูปพญานาคนะครับพญานาคสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับน้องม่อนบอกงี้ครับบอกว่าพลังแสงอาทิตย์เออ นี่ นะนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เอามาฝากกันแต่ว่าถ้าอยากจะดูเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคนะครับในช่วงละครไทยเดี๋ยวต้องรอดูไม่รู้จะออกอากาศเมื่อไหร่กับเรื่องสร้อยนาคีนะครับซึ่งมีน้องนาวทิสานาถเป็นนางเอกนะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่ที่แน่ๆเลยคืนนี้ครับคุณผู้ชมนี่งูไปก่อนดูงูไปก่อนแต่น้องนาวไม่ได้เป็นงูนะแม่เบี้ยครับเริ่มตอนแรกคืนนี้แล้วนะคืนนี้จะมาทุกคืนวันจันทร์อังคารติดตามได้ในช่วงละครไทยที่ช่องนี้แหละที่ช่อง Pacharapapon ในแง่มุมต่างๆนะก็ชวนมาติดตามด้วยกันนี้เป็นละครใหม่นะคือจริงๆช่วงเนี้ยหลายๆช่องนะครับก็เอาละครมารีรัน ว่าถ่ายละครต่อไม่ได้บางเรื่องพัก ออกอากาศไปหยุดพักเลยนะครับเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะอ่าแล้วเขาก็เลือกสังข์ทองมาในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็อ่ะที่ดินใส่มาเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ใส่มาเนี่ยมันไม่ใช่อัญมณีในเรื่องมณีนพเก้าไม่ใช่สังวานนะแต่จะเรียกงั้นก็ได้จะเรียกงั้นก็ได้ก็มีหลายสีนะครับคุณผู้ชมใส่แบบนี้ที่นึกถึงคนเดียวเลยถ้าเป็นจักรวาลสามเศียรเนี่ยมณีแดง มณีแดงแต่ต้องครบเก้าเส้นนะนี่ครบเก้าเส้นมาไม่รู้เนี่ยนะเออแต่ก็มีหลายสีจริงสีมีเยอะมีเยอะกว่านี้อีกวันนี้มาให้ดูแค่นี้เพราะมันเหลือแค่นี้เนี่ยให้ดู เออเอาไปใส่เล่นได้นะคุณผู้ชมช่วงนี้เอามาขายนะวันนี้ ใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันไม่ใช่อัญมณีไม่ใช่สังวานนะมันคือกระเป๋ากระเป๋าคาดอะคาดอกเนี่ยนะครับอ่ะให้ดูสีดำก่อนสังวานสีนินไม่ใช่ไม่ใช่ สังวานสีนินด้วยอัญมณีของเทพกาลเวลาถ้าเป็นสีดำนะถ้าเป็นจักรวาลเสียนะถ้าดินมีจริงแล้วแบบมีสังวานสีนินมีพลังมีอัญมณีตอนนี้นะของเทพกาลเวลานะดินจะหมุนเวลาไปข้างหน้าด้วยอัญมณีของเทพกาลเวลาขอให้หมุนเวลาไปข้างหน้าให้โควิดมันหายไป ให้โลกกลับมาสงบสุขสักทีให้โลกกลับมาแบบเป็นปกติอ่ะคือ ตอนนี้มันแย่จริงคุณผู้ชมสถานการณ์ อ่านี่คือกระเป๋าหนัง พี ยู นะครับนี่เรามาขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสีดำคือใบที่ดินใช้จริงใช้มาปีกว่าแล้วดูดูสภาพคุณผู้ชมคือมันผ่านฝนผ่านแดดผ่านน้ำผ่านอะไรมา ออกไปเดินเล่นออกไปทำงานคือใบเดียวที่ไม่ได้มีใบอื่นเปลี่ยนนั้นใช้ใบนี้มาแบบ ตลอดติดกายตลอดใส่ตังเนี่ย ตังไม่ค่อยมี <laughs> ใส่ตังครับแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ใส่อุปกรณ์ไอทีใส่กระดาษใส่อะไรเอกสารได้หมดเลยใบเนี้ยเนี่ยมีสองชั้นเดี๋ยวเปิดให้ดูใบอื่นเพราะว่าที่ใส่อยู่อันเนี้ยนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะยังไม่ได้ใช้เลยนี่ อ่ะให้ดูก่อนสภาพสีดำ ไปแล้วนะสีดำนะอ่ะมาดูสีอื่นยังต้องถอดตาม ตามเส้นอันนี้อันนี้ สีน้ำตาลอ่อนครับสีน้ำตาลอ่อนก็เท่เลยนะ ใครธาตุดินใช้ได้นี่ อ่ะถอดให้ดูนี่ สีน้ำตาล อ่าถ้าซื้อหลายใบก็นั่นแหละเอามาห้อยแบบนี้ได้ มีหลายสีนะแต่ช่วงนี้มันมันแค่นี้มันเหลือแค่นี้รู้สึกว่าอ๋อสีดำอ่ะหมดหมดขายดีมาก สีดำอ่ะสีนี้ยังมีอยู่ ให้ดู มันจะมีลายที่หนังด้วยนะเป็นหนัง พี ยู แบบโคตรทนจริงๆคุณผู้ชมอ่ะที่ดินบอกว่านินจะให้ดูใช่ป่ะข้างบนมันจะเป็นซิป มันจะเป็นชั้นซิปชั้นหนึ่งเนี่ยเห็นนะกว้างแบบนี้ จะเป็นชั้นซิปชั้นหนึ่ง มารูดปิด โอเคแล้วก็ชั้นหนึ่งจะเป็น กระดุมแบบนี้อ่ะนี่ มีสองชั้นครับมีสองชั้นแล้วก็สายอ่ะมันก็ ปรับขนาดได้เป็นที่ล็อกแบบนี้ ดูทันแบบไม่รู้อ่ะเนี่ย เป็นที่ล็อกแบบนี้ครับ ปรับขนาดได้อ่ะสีน้ำตาลอ่อนนะ สีแดงแรงฤทธิ์สีแดงนี่เป็นต้นเรื่องเลยนะถ้าเป็นในเรื่องเทพสังวาลหรือว่ามณีนพเก้าอ่ะเนี่ย ยมณีแห่งสงครามปล่อยพลัง ปล่อยพลังใส่ใครดีใส่โควิดตู้ นี่ครับสีดำสีดำนินชอบนะเนี่ย เอ้ยสีแดง สีแดงตาบอดสีนะนี่สีแดงนะครับ อ่าให้ดูใครชอบยิงชอบเลยแต่ยังไม่ได้ใช้ครับคือใช้แต่สีดำไอ้ใบที่ให้ดูตอนแรกอ่ะเนี่ยเนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งส่งฟรีนะครับทั่วประเทศคุณผู้ชมทักไปที่ Facebook แฟนเพจละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ได้ทักไปในข้อความบอกว่าเนี่ยซื้อกระเป๋าเนี่ยนะครับเนี่ย สีแดง นะครับมาถึงสีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่ดิอ่ะใช่สีน้ำเงินจะมองเห็นป่ะ สีน้ำเงินธาตุน้ำป่ะ สีน้ำเงิน อ่าในเทพสังวานไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นมณีนพเก้าจะมีนะครับของเทพอะไรครับเทพแห่งความตายอย่างนี้สมควรตายตายซะดีกว่าอยู่อัญมณีสีน้ำเงินของเทพมฤตยูนะครับ เนี่ยอ่ะ นี่นะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ซิปด้านหน้า ชั้นบนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นกระดุมแบบนี้ นี่สีน้ำเงินก็สวยครับ ไป สีม่วง เทพอัจฉริยะ เทพอัจฉริยะนี่สีม่วง อ่า ใครสนใจใบไหนก็ทักไปใน Facebook Fanpage นะครับละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์แล้วก็สีสุดท้ายเป็น อันนี้เป็นน้ำตาลเข้มซึ่งเสียเสียดายมากเสียใจมากของหมด ของหมดแล้วไม่ได้รับมานะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นของที่บ้านนี่นะทำเองผลิตร่วมกับ โรงหนังนะครับเนี่ยแล้วก็ทำขึ้นมาจริงๆมันมีหลายแบบเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยค่อยนำเสนอใหม่ใบนี้ก็หมดเหลือใบสุดท้ายถ้าใครแต่ถ้าใครอยากได้จริงๆดินส่งใบนี้ให้ได้นะเนี่ยจริงๆตั้งใจใช้เอง อ่ะขอบคุณที่มาติดตามครับวันนี้ไปแล้วจริงๆดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับ